มาเด้อพี่น้องท่านผู้ชมเนาะกินข้าวนำกันมื้อนี้ซักทายสบายดีเนาะ กินข้าวยามแลงพี่น้องบรรยากาศดีๆเนาะ แคม ผู้พี่น้อง จากชิได้จัดรายการหรือบ่ชมวิวกับครอบครัวเด้ โอ้คักหลายพี่น้อง นี่พี่น้อง ยามกับค่ำเนาะบรรยากาศยามกับค่ำพี่น้องท่านผู้ชมเนี่ย นี่คักหลายพี่น้อง ปิ้งแบ้พี่น้องท่านผู้ชม ซอยจุแบ้มานี่ นี่ กินกับสาวปริญญาลูกชาวนาเนาะ
สบายดี
มาเด้อกินข้าวเด้อ
เสียงดัง
นี่พี่น้องบรรยากาศยามเมืองแรงโอ้คักกะลี ตะเวนกำลังตกดินเนาะ แคมผู้เนาะชมวิวไปพร้อม มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเนาะแซ่บๆเนาะ ทักทายจะบดีเข้ามาแล้วทักทายกันได้พี่น้อง มีแนวเย็นอีกเนาะ พอล้างข้าวว่าฉัน กินบ่หลายหรอกกินเพราะแก้ข้าวพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ เมื่อมาแต่เฮ็ดเวงานเนาะโดนๆจัดเทื่อนึงพี่น้อง บิ๊กแบมาเนี่ย คักเลยพี่น้องท่านผู้ชม มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเนาะ
อะไร
กินข้าวนำบ้าวผู้ไทย
ยุงมันคือขึ้นมาหอด
อืม
ยุงมันคือขึ้นมาหอด
กินกับข้าวเจ้ามาเนี่ยพี่น้องเอ้ย อืม สบายดีชาวบัวลอยเนาะ มากินข้าวนำกัน ชมวิวธรรมชาติคักๆพี่น้องยามแลงเนาะ นี่พี่น้องท่านผู้ชมนะ มันค่ำแห้งโพดเนาะ เลิกแต่งงานค่ำ เลยค่ำแห้งโพด การยามแรงๆพี่น้องเอ้ยจังไม่มันคัก มาเยอะกินน้ำกันเยอะ
คน
ครับ
คน คนกับมือไม่ใช่เลย อือฮึ มาพี่เนี่ย มาพี่ พี่ชมวิวอยู่ดาดฟ้าพี่ มาไว้มาไว้ นี่นี่นี่ จะหน่อยละไต่ไพ่ให้ จะหน่อยละไต่ไพ่ให้ มาไหม อ้วน มาไหม อัดชามมาโดดนะบอกให้กิน คน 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 บ่ให้กินดอกเบี้ย มานะ
บ่ได้กินเบียร์ ไว้น้
บ่แล้วเพราะว่าบ่ชู้
สบายดีเด้อ
ำ หายกันนะ ตอนนี้ทุกคนเรียกนะ
อืม
อืม
เดี๋ยวก็ชวนอานังมีค่ะ ปวด ไปอยู่นะลายมือแล้วเราชวนก่อนไปเอิญแล้วไป เขาบ่มีเฟซบุ๊กเรา ไปนี่เด้อ อืม เราลืมตาย
มาพี่น้องกินน้ำกันเนาะ
เราลืมไต่ไพ่เจ้าบ่
แซ่บๆจากเราไตไผ่นี่เฉลยบอลไตไผ่น่ะ หมูบอลไตไผ่ช้ำมืดแหละ มันนั่นคือว่าหุ่งอยู่แล้วย้ายดอกไผ่ลงบ่ เด้นี่ดอกไผ่ก็มี มืดแล้ว <laughs> มืดแล้วกินข้าวกัน ก็ลืมไตไผ่ครับ ทักทายสบายดีพี่น้องเนาะกินข้าวนำกันเด้อ ชมวิวจนมืดฮะ คักหลายพี่น้อง มาเลยพี่น้องเด้อกินน้ำกันเด้อ
เราลืมมาชักเลย
อืม
ไปบอกแล้ว
มันไตอยู่เฉยเลยไฟเนาะ มืดละ
ถามแล้วนะ
บ่เห็นแล้วทางบัตร อันไพ่เนี่ยไตอยู่เฉยเลยนี่นะ ฮะ ไตชิเลอ เออแต่เก้าน่ะเชฟอยู่ลุ่มบ่ กินแล้วก็เข้าเด้อกินแล้วเข้าเนาะครับ พุ่งเลยดิ
แล้วไต่อะไรเด้
ขอบใจได้หลายคอยบุหูบนเชฟเป็นเชฟเลยเด้อเนาะ
อืม
มัดลงแล้วละมอดไปแล้วว่ะ ว่าแต่ค่อยลงแล้วค่อยมอดก็ได้ว่างเด้อว่างนี่บ่ มันเป็นผู้เชฟชายเดิมนี่เนาะ ขอบใจได้หลาย
อืมกินเบียร์แล้วก็เอือก
กำลังกินข้าวแซ่บมาเด้อ มาพี่น้องทุกคนเนาะ อยากจะได้ไลฟ์สดหรือบ่มื้อนี้มากินข้าวนอกบ้าน ชมวิวธรรมชาติยามแลง เปิดข้ามมับ เอาที่มาบ่ล่ะ บ่มาดอก อืม สองคนกินก็สบายเนาะ ทำกินกินไม่ยาก ขอบคุณหลายมากติดตามรับชมเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายเด้อแซ่บนำกันมื้อนี้เนาะ ค่ำเลยพี่น้องเอ้ยมาเดเวทงานค่ำพ้นมื้อนี้ สบายดีชาวยิ้มขอบคุณหลายครับ ไปสิได้จัดรายการหรือบ่มื้อนี้เนาะยังไม่ได้จัดดอกพี่น้องเอ้ย สิไปเพียไม่เมื่อยเลยเนาะเรื่องแต่งานค่ำคุกมือ เป็นผู้เป็นพา สิจัดรายการบ่ได้เลย ขอบคุณหลายๆพี่น้องทุกคนเนาะ เข้ามาทักทายให้กำลังใจเนาะ
มีแต่ใจล้วน
ขอบใจหลายๆเด้อ ปิดการถ่ายทอดสดเพลงตัวนี้เนาะ ยังไม่ได้มาจัดรายการมื้อแลงพังมือก้อนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับผม